สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวพี่กัญชวนเข้าครัวมาทำเมนูบล็อกโคลี่ผัดหมูสามชั้นค่ะ สามชั้นหอม นุ่ม หนึบ อร่อยมันค่ะ ส่วนผักหวานกรอบกรุบกรับเคี้ยวเพลินค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มที่หมูสามชั้นนะคะ พี่กัญนำมาล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นชิ้นตามชอบค่ะ หลังจากนั้นจะหมักหมูสักครู่นะคะ โดยใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำมันงาเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็โรยพริกไทยป่นค่ะ ตามด้วยเหล้าจีนเล็กน้อยค่ะ จะทำให้เนื้อหมูเนี่ยนุ่ม หอม น่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ หมักทิ้งไว้เลยค่ะ ไปดูบล็อกโคลี่กันค่ะ บล็อกโคลี่เนี่ยก็จะมีดอกเป็นช่อๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆตัดออกค่ะ ทีละช่อทีละช่อค่ะ แล้วก็เหลือส่วนของก้านค่ะ ส่วนก้านที่แก่นะคะ ตัดทิ้งไปค่ะ ส่วนของก้านที่อ่อนนะคะ ก็นำมาหั่นท่อนค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกไว้นะคะ ส่วนนี้ทานได้ค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ นางไม่เพียงแต่อร่อยนะคะ ยังมีสารช่วยต้านอนุมูลอิสระสูงมากเลยค่ะ ช่วยบำรุงกระดูกและฟันนะคะ ช่วยชะลอความแก่ด้วยค่ะ เสร็จแล้วพี่กันก็จะแช่น้ำเกลือไว้สักประมาณ สิบ นาทีนะคะ ทำอย่างนี้จะเป็นการช่วยล้างสารเคมีที่ตกค้างอยู่ในบล็อกโคลี่ค่ะ เพราะว่าดอกของบล็อกโคลี่เนี่ยมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะ เผื่อมีอะไรอยู่ข้างในล้างไม่ทั่วถึงค่ะ ก็ให้เกลือทำงานแทนเราเลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปล้างด้วยน้ำสะอาดอีกหลายๆรอบนะคะ เสร็จแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นตามชอบเลยค่ะ ถ้าช่อไหนใหญ่เกินก็เอามีดนะคะ ค่อยๆแบ่งออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ฉีกออกจากกันนะคะ ถ้านำไปตั้งบนเขียงและหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ก็จะทำให้ดอกของบล็อกโคลี่เนี่ยร่วงเป็นเม็ดๆไม่น่าทานค่ะ บนเขียงก็เอาไว้หั่นส่วนก้านค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พี่กันก็นำแครอทค่ะ มาหั่นชิ้นตามชอบค่ะ เพื่อเพิ่มวิตามิน เพิ่มสีสัน และก็เพิ่มความหวานให้กับผัดผักบล็อกโคลี่จานนี้ค่ะ ส่วนกระเทียมสับนะคะ ก็มาเพิ่มความหอมความอร่อยค่ะ นี่ก็คือก้านของบล็อกโคลี่นะคะ ก่อนอื่นพี่กันก็จะทำการต้มน้ำจนเดือดค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ พี่กันก็จะใส่น้ำมันลงไปด้วยค่ะ การที่ใส่เกลือเนี่ยก็เพื่อที่จะบล็อกให้ผักคงความเขียวสดค่ะ และการที่ใส่น้ำมันก็เพื่อที่จะเพิ่มความมันวาวให้กับผักค่ะ ทำให้ผักน่ารับประทานยิ่งขึ้น และเป็นการคงคุณค่าของสารอาหารไว้ค่ะ พี่กันก็จะทำการลวกในน้ำเดือดนะคะ ประมาณ สอง นาทีค่ะ หลังจากนั้นตักขึ้นได้เลยค่ะ นำไปน็อกน้ำเย็นไว้ค่ะ น็อกน้ำเย็นก็จะทำให้ผักเนี่ยสีสดและกรอบน่ารับประทานค่ะ ใครที่ชอบแบบเขียวๆกรอบๆนะคะ ก็ลองทำดูค่ะ เสร็จแล้วก็มาตั้งกระทะกันเลยค่ะ พี่กันจะใส่น้ำมันหมูนะคะ วันนี้พี่กันใช้น้ำมันหมูหนึ่งช้อนค่ะ ใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าหมูสามชั้นก็จะมีน้ำมันอยู่แล้วค่ะ ถ้าใช้น้ำมันหมูในการทำกับข้าวนะคะ กลิ่นก็จะหอมมากเลยค่ะ หลังจากน้ำมันร้อนแล้วนะคะ พี่กัญก็จะเอาหมูสามชั้นเนี่ยลงไปผัดค่ะ เอาหมูสามชั้นที่มีน้ำมันไปผัดกับน้ำมันค่ะ ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ น้ำมันจากหมูสามชั้นก็เริ่มซึมออกมาแล้วค่ะ ทีนี้ก็ใส่กระเทียมลงไปผัดคลุกเคล้าได้เลยค่ะ ผัดจนกระเทียมเหลืองแล้วนะคะ พี่กัญก็จะใส่แครอทค่ะ พี่กัญก็ใส่น้ำนิดนึงค่ะ เพื่อให้ความร้อนเนี่ยบ่มให้แครอทเนี่ยสุกเร็วขึ้นค่ะ ความจริงนี่ก็ได้หนึ่งจานแล้วนะคะ หอมหอมค่ะ พอแครอทสุกก็ลงบล็อกโคลี่ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นพี่กัญก็จะปรุงรสนิดนึงค่ะ ด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยค่ะ กะกะเอานะคะ เพราะว่าในส่วนของหมูสามชั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วค่ะ แค่ปรุงให้ผักมีรสเค็มนิดๆก็พอค่ะ เพราะว่าในผักเนี่ยมีความหวานตามธรรมชาติแล้วค่ะ น้ำตาลไม่ต้องค่ะ เสร็จแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่กัญทำเมนูต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเมนูหน้าของพี่กัญค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ